สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับผมโจนาที แชนแนล นะฮะ วันนี้ที่เราจะมาพูดกัน เราจะมาพูดในหัวข้อที่ว่า Signature Drink สำคัญอย่างไร ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนที่กำลังเปิดร้านกาแฟ อาจจะต้องมีแวบหนึ่งในความคิดว่าร้านฉันน่าจะมีเมนู Signature Drink เหมือนกันนะ ถามว่ามันมีความสำคัญไหม มันมีความสำคัญในแง่ไหนรู้ไหมครับ มันมีความสำคัญในแง่ที่ว่าหากใครจะกินเครื่องดื่มชนิดนี้นะครับ จะต้องมากินที่ร้านเราเท่านั้น เพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องเป็นเมนูที่ร้านอื่นไม่มี หรือร้านอื่นไม่สามารถทำได้นะครับ นั่นก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่เพื่อนๆอาจจะต้องคิดวิเคราะห์และแยกแยะนะครับ ควยนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นร้านผม ร้านผมจะมีเมนู Signature Drink อยู่ สอง ตัว ตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวที่มีขายตลอดหน้าร้าน และอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวที่ขายประจำฤดูกาล เพราะว่ามันเป็นเมนูร้อนนั่นเองนะครับ อย่างเมนูที่มีขายตลอดจะชื่อว่าเมนูกาแฟรากบุญ ซึ่งลักษณะของมันคือองค์ประกอบของนมที่มันไม่เหมือนกับกาแฟใส่นมตัวอื่นๆในร้านของผม ลูกค้าสามารถเลือกเม็ดได้ว่าจะเอาคั่วเข้มหรือคั่วอ่อนค่อนกลางนะครับ มันจะให้รสชาติที่แตกต่างกัน หากมีการเลือกเมล็ดที่ตัวเองชอบนะครับ เมนูนี้ที่มีความแตกต่างนอกจากจะเป็นเรื่องของการเลือกเมล็ดที่ตัวเองชอบแล้วก็ยังมีรสชาติที่แตกต่างด้วยเช่นกัน ต่อมานะครับเป็นเมนู Signature Drink อีกตัวหนึ่งที่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่เคยมาร้านผมคือ Coffee Cone Coffee Cone ตัวนี้ผมใช้ชื่อว่า Piccolo Mocha เนื่องจากเป็นกาแฟร้อนที่เสิร์ฟในโคนไอศครีมที่เป็น Waffle Cone coating ด้วยช็อกโกแลตนะครับ มันจะเกิดการทำละลายไปเรื่อยๆ ด้วยอุณหภูมิของกาแฟร้อน มันจะค่อยๆทำละลายตัว coating ตัวนี้เป็นเมนูที่ผมเคยเอาไปแข่งและผมก็เอามาบรรจุในเมนู Signature Drink ของร้านเอาไว้ขายเฉพาะช่วง High Season เท่านั้น นี่เป็นเพียงตัวอย่างง่ายๆที่ผมนำมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ต่อมาเราจะออกแบบเมนู Signature Drink อย่างไรให้น่าสนใจ สิ่งแรกเลยเพื่อนๆจะต้องดูว่าท้องถิ่นเรามีอะไรน่าสนใจ เอางี้ดีกว่าผมยกตัวอย่างเช่น บ้านเกิดผมเนี่ยมีส้มเกลี้ยง ซึ่งเป็นจุดขายของตัวอำเภอ เพื่อนๆอาจจะเอาส้มเกลี้ยงมาผสมกับกาแฟดำ อาจจะเป็นกาแฟผสมส้ม แต่ส้มที่เราใช้เป็นส้มเกลี้ยง อาจจะเพิ่มความ advance ด้วยวิธีการเสิร์ฟก็ได้เช่นกัน หรือกาแฟที่มีการผสมของผลไม้ต่างๆ มะพร้าว ลิ้นจี่ หรือมีการผสมของสมุนไพรต่างๆ พวกนี้ก็สามารถเป็นเมนู Signature Drink ได้ นี่ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆ อีกวิธีในการคิดเมนู Signature Drink นะครับ คือให้เพื่อนๆตระเวนไปกินตามร้านต่างๆ ที่มีเมนู Signature ที่น่าสนใจ ไม่ได้หมายความว่าเราจะไป Copy นะครับ เราไปดูไอเดียในการทำเมนู Signature ของเขาไม่ว่าจะเป็นการเสิร์ฟรสชาติ ความสมดุลของรสชาติมันควรจะเป็นประมาณไหน อีกวิธีหนึ่งคือเรื่องของการท่องโลกโซเชียล หลายๆ เมนูที่ผมได้ไอเดียมาเนี่ย บางครั้งผมไม่ได้คิดเอง อย่างเมนู Coffee Cone เนี่ย ผมได้ไอเดียจากการที่ผมไปเห็นใน Instagram ของฝรั่งคนหนึ่งที่เคยเข้ามา Follow ผมก็เข้าไปดูว่า เฮ้ยเขามีอะไรน่าสนใจ กลายเป็นว่าร้านเขาอ่ะมี Coffee Cone ซึ่งผมก็มานั่งคิดว่า โอ้แล้วเราจะทำยังไงวะ มันก็เลยนำไปสู่ในเรื่องของว่าเมนู Signature Drink เนี่ยจะต้องเป็นเมนูอะไรก็ได้ที่มันง่ายต่อการหาวัตถุดิบของเราด้วยเหมือนกัน มันไม่ยากจนเกินไป ในส่วนของผมผมมีความรู้สึกว่าตัว Coffee Cone เนี่ยผมทำได้ ผมลองผิดลองถูกมาหลายรอบมาก ช่วงแรกผมไม่ได้ coating ผมลองผสมช็อตกาแฟแล้วก็ mix นมเทรั่วครับรั่วก้น โอ้โห งานนั้นก็เลยกลายเป็นว่าผมลองตั้งกระทู้ใน Facebook ผม แล้วแล้วก็มีเพื่อนๆแนะนำว่าเออลองใช้ช็อกโกแลต coating ดู ผมก็เออเว้ยมันมันมันช่วยได้จริง ๆ ที่สำคัญเมนู Signature Drink เนี่ยจะต้องเป็นเมนูที่มีตลอด เพราะฉะนั้นลูกค้ามาร้านเราเขาจะต้องกินเมนูนี้เท่านั้นเขาถึงมาร้านเรานะครับ บางครั้งนะครับเมนู Signature Drink อาจจะไม่จำเป็นจะต้องเป็นเมนูที่เป็นกาแฟเสมอไปนะครับ อาจจะเป็นเมนูที่เป็นเครื่องดื่มอย่างอื่น ไม่ว่าจะเป็นประเภทของมัทฉะโกโก้ หรือประเภทนมก็ได้นะครับ มันมันขึ้นอยู่กับเรานำเสนอมากกว่านะครับ เพื่อนๆพยายามอย่ายึดติดว่าเมนู signature จะต้องเป็นกาแฟเพิ่มช็อตเท่านั้นจะต้องเป็นกาแฟที่มีความแรงเข้ม อย่าคิดแบบนั้นนะฮะ มันมีทางเลือกอื่นมากมายที่จะทำเมนู Signature Drink หรือจะเป็นเมนูประเภทปั่น ล่าสุดเนี่ยผมคิดเมนูขึ้นมาใหม่ คิดไว้ สอง ตัวคือมัทฉะปั่นบราวนี่กับมอคค่าปั่นบราวนี่ ยังไงหาก อี พี นี้เป็นประโยชน์นะครับ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ มีอะไรต้องปรับปรุงแก้ไขรบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์ใต้คลิปไว้ด้วยนะครับ ผมจะได้นำไปปรับปรุงแก้ไขในคลิปต่อๆไปนะครับผมขอบคุณครับ